สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Pro Trading Plaza นะคะ นี่ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่ามีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ตัวหนึ่งเนี่ย ถึงแม้ว่าสัตว์เลี้ยงตัวอื่นเขาจะราคาตกเอาตกเอา แต่เจ้าตัวนี้ราคามันจะไม่ตกไปไหนเลยค่ะทุกคน ก็คือเจ้าก้อนหินสีทองนั่นเองค่ะ ไปดูกันนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน ตั้งแต่เราเล่นเกมมานะคะ เจ้าตัวนี้ราคามันจะอยู่ที่ 14 billion เนี่ย มาสักพักแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ rate ในการประมูลนะคะ ก็ใกล้เคียงกับราคาขายมากๆ อยู่ที่ 13.8 billion เท่านั้นนะคะ บอกเลยนะคะว่าราคาไม่ตกต่ำลงไปกว่านี้มากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าสัตว์เลี้ยงตัวอื่นเนี่ยจะราคาลงไปเท่าไหร่ก็ตามนะคะ เจ้าตัวนี้ก็ยังราคาเท่าเดิมอยู่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาซื้อเจ้าก้อนหินไปประมูลกันค่ะ ไม่รู้ว่าส่วนต่างราคาจะเป็นไงนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่ารอบนี้เราจะขาดทุนหรือกำไรค่ะ แต่เราจะมาลองเสี่ยงดูนะคะ เดี๋ยวไปดูบูธอื่นดูนะคะ ว่าเขาจะมีขายหรือเปล่า ไปดูกันเลยอุ๊ย โอ้ มีตัวนี้ด้วย ตอนนี้นะคะเรามีเงินอยู่ที่ประมาณ 80 กว่า billion นะคะ เราซื้อได้ประมาณ 6 ตัวค่ะทุกคนเอาล่ะ รอบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อเจ้าตัวนี้ไปเลยนะคะ ในราคา 14 billion ค่ะ เรามาเลือกตัวที่มี skill ดีๆหน่อยดีกว่านะคะเอาล่ะมาดูก่อนนะคะ ตัวที่มี skill ดีๆหน่อยนะคะ นี่ Agility ระดับ 2 นะคะ ซื้อเลย 14 billion <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนตลาดกันดูนะคะ นี่ มาเลยนะคะ มาดูสิว่าตรงนี้เขามีอะไรบ้าง อู้มีเจ้าก้อนหินเต็มเลยค่ะ ดูตรงนี้ก่อนนะ อู้อันนี้ขาย 14.2 นะคะ ไหนดูซิก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อันนี้ขาย 14 นะ มาดูกันนะคะ Strength โอ้ อันนี้ skill ดีทั้งหมดเลยค่ะโอ้อันนี้ดี อันนี้ดี นี่ อันนี้ระดับ 3 เลยนะ เลือก skill ดีๆหน่อย โอเค ไปต่อกันเลยค่ะ โอ้ตัวนี้ขาย 14.5 มาเฮ้ย มาดูตัวนี้กันค่ะ นี่ก็ขาย 14 เหมือนกันนะคะ Strength 2 นี่ Strength 2 ก็ดีเอา Strength 2 นะคะ ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย นี่ Strength 1 Agility ระดับ 1 ระดับ 2 เอาระดับ 2 แล้วกันเนาะ ได้มากี่ตัวเราไม่รู้เนี่ย หมดหรือยัง โอ้อันนี้ขาย 15 billion ค่ะ ไม่เอาไม่เอา ตรงนี้ก็มี โอ้ อันนี้ขาย 14.9 ค่ะ ราคาแพงมาก โอ้อันนี้ charm ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ skill ดีมากเลยค่ะ โอ้ น่าสนใจ น่าสนใจ อันนี้ Agility 2 อันนี้ก็ได้ค่ะ อีกตัวหนึ่งได้แล้ว นี่ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนตลาดกันนะคะ ได้มาครบแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดเทรดกันดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงประมูลกันค่ะ ไปกันเลย เอาละค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่านะคะโอ้นี่ไงคะ เขาเริ่มประมูลกันแล้ว อ่ะ เรามาอยู่ที่นี่กันดีกว่านะ เดี๋ยวเราไปหามุมดีๆกันดีกว่านะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค เรามาเริ่มประมูลกันเลยดีกว่านะ เมื่อกี้เราได้มาทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ก็มี skill ตามนี้เลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็น Strength กับ Agility นะคะ เอาล่ะ เปิดที่ 10 billion พอนะคะ <laughs> ไปแล้วตัวแรก ได้ทีละตัว โอเค โอเค เดี๋ยวรอเจ้ากิ้งก่าก่อน เจ้ากิ้งก่าเราได้มาแพงเราได้มาตั้ง 50 billion เนี่ย เสียดายอ่ะ ไม่เจอที่นี่นะ <laughs> ถ้าเจอที่นี่ก็น่าจะซื้อไปแล้วนะคะ คุ้นๆเหมือนห้องเดิมเลยอ่ะ วันนี้เราเจอห้องเดิมไปไม่รู้กี่รอบนะคะ เฮ้ย อย่าบอกว่าจะปิดเจ้ากิ้งก่าราคา 33 billion แล้วเหรอ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ราคาประมูลนะคะ อยู่ที่ 35.7 โห แสดงว่าเราได้ราคาแพงมากเลยนะคะ เย้ ยินดีด้วยอ่ะ ยินดีกับคนที่ได้ไปมากๆเลยนะคะเนี่ย ดีจัง มาถึงคิวของเจ้าก้อนหินสีทองของเราแล้ว โอ้โห 13.5 billion ก็มานะคะ เอาล่ะ เราซื้อมา 14 นะ จะมีใคร bid สู้หรือเปล่านะ มาดูกันนะคะ ตัวแรกก็จะขาดทุนเลยเหรอเนี่ยเรา <laughs> ขออีกนิดนึงสิ ขออีกนิดนึง <laughs> ดูนะคะว่าจะมีใคร bid ขึ้นมาหรือเปล่านะคะ ขออีกนิดเดียว ขาดทุนแน่เลย ตัวแรกก็ขาดทุนแล้วค่ะ <laughs> จริงปะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เย้ ขอบคุณมากนะคะ โอ้โห ทุกคนคะ โดนหักค่านายหน้าไปเอาละค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ 10 billion เหมือนกัน อ๋อ นี่ไงคะทุกคน เขาบอกว่าเขาจะหัก 5% นะคะ เป็นค่าภาษี <laughs> เราลืมใส่ billion เข้าไปอ่ะทุกคน <laughs> เราเปิดราคาที่ 11 gem นะคะทุกคน โอ๊ยตายแล้ว มาดูกันว่ารอบนี้จะสนุกแค่ไหนนะคะ มาดูกันว่าเราจะขาดทุนย่อยยับหรือเปล่า เป็นความแบบว่าเผลอ นี่ 11 gem จริงๆด้วย จะมีใครประมูลไหม ขอร้องแหละ <laughs> เฮ้ย 12 gem เหรอ เอางี้เลยเหรอ 13 billion โอ้ยชื่นใจขึ้นมาหน่อย <laughs> 13.7 แล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ 13.7 แล้ว เฮ้ย เราต้องเสียภาษีอีก 5% เลยนะ จะไม่มีใคร bid เพิ่มหน่อยหรอ ตกใจเลยเมื่อกี้ น่าจะจบที่ 13.7 นะคะล่ะ 15 วินาทีสุดท้าย เกือบแล้วไหมล่ะเรา จบที่ 13.7 billion แล้ว เย้ ขอบคุณมากค่ะ โดนหักไปนะคะ 700 ล้าน ก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ ก็เยอะอยู่ ฮึบ ขอไปยืนดูตรงนี้แล้วกันนะ มาแล้วค่ะทุกคน เริ่มต้นที่ 10.5 billion นะ อ๋อ เป็นห้องที่มีคนที่อยู่ข้างบนกระดานนี่เองค่ะ <laughs> เต้นอยู่ข้างบนกระดาน นี่เราเข้ามาอยู่ในนี้กี่รอบเราไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้เขาให้ราคามาที่ 13.4 billion นะคะ โอ้โห 14.1 ก็มา สุดยอด เอาล่ะ 14.1 มาแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะไม่มีใครประมูลเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีคนขายที่ 14 billion อยู่นะ ถ้าคนอยากซื้อเขาก็น่าจะซื้อไปแล้วนะ แต่ว่าไม่มีตัวไหนที่ skill ดีเท่าของเราแล้วนะคะ น่าจะปิดแค่ที่ตรงนี้แล้ว ตัวต่อไปกันเลยนะคะ Strength 2 ตัวต่อไปก็เป็นของเราอีกนะคะทุกคน มาดูกันนะคะ ให้ราคา 13.5 billion แล้ว อ๋อ เป็นคนเดิมเลยนะคะ เรียบร้อย <laughs> ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ขอเปลี่ยนห้องอีกรอบนึงนะ โอเค ส่งสัตว์เลี้ยงที่ skill ดีๆ ไปประมูลเลยนะคะ เริ่มต้นที่ 11 billion นะคะ เปิดที่ 11 billion นะคะ มาดูกันนะคะว่าจะมีใครที่นี่เขาสนใจหรือเปล่านะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า skill ดีมากๆ มีคนให้ที่ 12 billion แล้วค่ะ จะมีใครสู้ไหมอ้าว มาแล้ว 13.5 billion นะคะ มีใครสู้อีกหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีใครสู้ได้แล้วนะคะ เราคิดว่าน่าจะจบที่ 13.5 billion นี่แหละ เย้ โอเค ขอบคุณมากนะ อ่ะ ต่อไปนะคะเป็น Strength 3 เลยละกัน 11 billion เหมือนเดิม รู้สึกจะขาดทุนภาษีมากกว่านะคะเนี่ยจะหักของเราไปทำไม เปิดที่ราคา 11 billion อู้มีคนให้มาที่ 13.5 billion แล้วค่ะ จะมีใครต่ออีกหรือเปล่า เนี่ยเราเหลืออีกกี่ตัว เหลืออีก 2 ตัว skill ดีๆ ทั้งนั้นด้วย อาจจะขายตัวนี้สักตัวหนึ่งเหมือนกันนะ ตัวนี้นะคะ น่าจะจบที่ 13.5 billion นี่แหละ โอเค ขอบคุณมากนะ อีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันนะคะ เป็นตัวที่น่าจะ skill ต่ำที่สุดที่เรามีแล้วนะคะ ตัวนี้เลย เปิดที่ 11 billion เหมือนเดิมนะคะ เปิดราคาที่ 11 billion ดูสิว่าเขาจะใส่ราคาไปที่เท่าไหร่ โอ้โห ให้ตั้ง 13.7 แน่เอาล่ะ จะมีใคร bid สู้หรือเปล่า น่าจะจบที่ราคานี้แล้วนะคะ ที่ 13.7 billion นะคะ ไม่สู้ก็ไม่ได้นะบอกเลย โอเคค่ะทุกคน สรุปรวมแล้วนะคะ เราก็ได้สัตว์เลี้ยง skill ดีมาเพิ่มตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่า <laughs> ขาดทุนค่ะทุกคน แต่ไม่ต้องคิดว่าขาดทุนเท่าไหร่แล้วกันนะคะ โอเค งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ